ประวัติสามีหยาดทิพย์ราชปาลทำธุรกิจอะไรรวยไม่ธรรมดาทำธุรกิจอะไรรวยไม่ธรรมดา ประวัติสามีหยาดทิพย์ราชปาลหลังถูกโยงเอี่ยวเว็บสีเทานายชูวิทย์นักธุรกิจชื่อดังได้โพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กประเด็นเครือข่ายออนไลน์ อักษรหมอม้าสามีดาราหอหีบจากช่องน้อยสี มีฉากหน้าเป็นหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จอยู่คอนโดหรู2ชั้นระดับราคา 200 ล้าน แต่เบื้องหลังคือพัวพันกับเว็บงานนี้หลายคนต่างพากันโยงไปที่ดาราสาวหยาดทิพย์รัชปาลกับสามีหนุ่มนักธุรกิจ อย่างเมฆรามา ปัจจุบันเมฆอายุ 36 ปี เป็นเจ้าของโรงแรมจังหวัดภูเก็ต แต่นอกจากนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้มีประวัติอื่นๆ ออกมาให้เห็นอีกเลย อย่างไรก็ตามประเด็นดังกล่าวต้องรอชี้แจงจากทั้งสองฝ่ายจะดีกว่า เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่โชคดีคนหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับสาวหยาดทิพย์รัชปาลที่มีครอบครัวที่อบอุ่น มีทั้งลูกและสามีที่น่ารักและฐานะดี เมื่อเจ้าหน้าที่ภายในสำนักงานปปง.ให้ข้อมูลว่าภายหลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษส่งมอบบัญชีทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจากแชร์ฟอเร็กมาให้ทางปปง.ดำเนินคดีทางแพ่งต่อนั้น พบว่ารายงานทรัพย์สินเพนท์เฮาส์หรูมูลค่า 245 ล้าน ตั้งอยู่ภายในซอยสุขุมวิทของนายรามารัศมีรามา ทางด้านปปง.ได้ยึดไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนการแจ้งข้อหาฟอกเงินขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของศาล ซึ่งการยึดอายัดตามหลักในลักษณะว่ารู้หรือควรรู้ว่าเป็นการรับซื้อหรือได้มาโดยสุจริต หรือโดยเจตนาเป็นต้น เพื่อเรียกเจ้าของทรัพย์สินเข้ามาชี้แจงการได้มาของทรัพย์สินนั้นๆ